สั่งນົມຮ້ອນ สั่งอันของหวานນົมຮ້ອนเนาะ หังใส่น้ำแข็งเด้พี่น้อง
ขอกราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้กะสิพาพี่น้องไปย่างตลาดหน้ามอมหิดลเนาะจ้า นครปฐม ว่าของขายสิหลายส่ำใดเนาะ การขายของของเพิ่นนี่บ่ได้ขายตามตลาดเนาะจ้ะพี่น้อง ขายตามริมฟุตบาท ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้มะนาวก็สิขาดๆ หายๆ ไปแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
ไปเด้อจ้า ไปหน้ามอเด้อจ้าเด้อ นั่งรถเมล์แอร์เย็นๆ ไปพี่น้อง รถเมล์แอร์เย็นๆ จ้า รถเมล์แอร์เย็นๆ ไฟแดง ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง หน้ามอ หน้ามอ ฝั่งนั้นก็สิเป็นหน้ามอ ของกินหลายหลายพี่น้อง มีแต่ของกิน ของกิน ของใช้ เสื้อผ้า มีเบิดเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้นะตามหาฮ้านอันขายปิ้งหม่าล่า ตามหาร้านปิ้งหม่าล่าจ้า จักสิอยู่บ่อนใดเนาะพี่น้อง หาเบิ่งก่อนเด้อจ้า แต่ร้านขายของ หาร้านหม่าล่าจนเมื่อยแล้วยังบ่พ้ออยู่เนาะจ้า ไปเบิ่งว่าน่าสิแม่นร้านนั้น คันสิแม่นเด้อจ้าพี่น้อง แม่นแล้ว แม่นแล้วจ้า
ตอนนี้ก็หาร้านหม่าล่าเจอแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อหม่าล่าไปสามไม้เนาะ ก็เบิดอยู่ 50 บาทเนาะจ้า ซื้อสามไม้เบิด 50 บาทเนาะจ้า แซ่บๆ อยากเคิงแล้ว
ได้แล้วพี่น้อง หม่าล่า หม่าล่ากับน้ำมะพร้าวปั่น
เบิดกับเกิ่งหนึ่ง
ซื้อเย็นตาโฟเด้อพี่น้อง สั่งเย็นตาโฟเด้อจ้ะพี่น้อง ได้กินหม่าล่าแล้ว หม่าล่าจ้า หม่าล่า แถวบ้านบ่มีกินเด้อจ้า มาหากินแถวหน้ามอ
ซื้อยำกุ้งสดมากิน
มาพี่น้อง กินหม่าล่า กินแม่ เห็ดเข็มมันหวาน
ยำกุ้งสดใช่ปะ
เห็ดเข็มหวาน
กุ้งสดรวมกับอันปูม้านี่แหละ อะไรวะ แซ่บเลย
นะ
ยำกุ้งสดกับปู อากาศดีดีเลย
อากาศดีเนาะ มาแดดๆ
ลมว่อย
คือฝนสิตก
มันต้องคือถึงน้ำหนาวเนี่ย อากาศเปลี่ยนนะ
มาข้างนอกเสียงดังพี่น้องเอ้ย ได้เงินเดือนยูทูบก่อนสิซื้อใหม่ ตอนนี้บ่มีงบ เงินเดือนก็ทันได้
ข้อยอยากกินยำปูม้า กินขายเย็นตาโฟ
เพิ่นได้เย็นตาโฟมา สั่งเย็นตาโฟคนละถ้วย
แล้วแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ๋ย ของมะนาวเอาแต่ปลาหมึก ของมะนาวเอาแต่ปลาหมึกอย่างเดียวเด้อจ้าเด้อ บ่เอาลูกชิ้นเด้อจ้า แล้วก็ปรุงเลย
แล้วเป็นแสวงแสงสบู่อยู่
มะนาวปรุงนะเด้อ ปรุงแต่น้ำส้มเด้อจ้า น้ำส้มนี่บ่ต้องตักดอกจ้า สาใส่สาใส่โลด วิดใส่วิดใส่โลดน้ำส้ม
จ้า ตามสบายเลยค่ะ ผู้บ่มักบ่ปรุงก็ค่อยแซ่บ เอาไปปรุงได้
พริกป่นจอกหนึ่ง น้ำส้ม น้ำส้มหกบ่วง พริกป่น
ใส่หลายมันส้มแล้วก็จะปรุงมาก ส้มก็แห้ง
พริกป่น
จะปรุงมากก็ส้มก็แห้งแล้ว
นี่เด้อจ้า มากินกันพี่น้องบัดนี้
มาพี่น้อง
เออ เขาเลยสองดูกิน กินดูกินก็ได้เอง กินปลา มันเด้งเด้งกับข้าวหมอ
ขนาดปลาหมึกหลายอีหลี สั่งแต่ปลาหมึกนะ สะใจแฮงเลย
ตอนนี้อยู่ไปก่อน พักก่อน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ข้าวแลง แบบนี้
เป็นสีชมพู
ยุ่งยุ่ง
มันเลือเต็มเบื่อไง มันเลือเต็มเบื่อไง
ตายเนาะ
ไปกินหวานไปจูนอีกเนาะ
น้ำมะพร้าวก็จะ
ไปกินถั่วแดงกับเฉาก๊วย
เเลยซื้อโบเกียเลย เพิ่นซื้อโบเกียมา โบเกียแถวนั้นเลย มันบูด แล้วขายแต่จมูกเนาะ มันมา 4 ทุ่ม
มีน้ำแข็ง โอ้ น้ำแข็งจ้ะ
โบเกียหนักกว่าที่ เดี๋ยวมาส่ง
โบเกียน้ำลำไยแล้วแซ่บกว่า หอม บ่
โบเกียแบบมีแบบ มีถั่วแดงกับ
มีเต้าหู้
มีน้อยเดียว
เนาะ มากินเย็นอันเพียงเกาะ มากินขนมหวานสวีทไทม์เด้อจ้ะ ร้านสวีทไทม์ ร้านสวีทไทม์ มีหลายอย่างเลยจ้ะ ร้านสวีทไทม์ ขนมหวาน
โกงหรือเปล่า
สาวลาว สาวลาวขายขนมหวาน เออ บ่วงหนึ่ง โอเค ประมาณนั้นแหละ เออ โอเค ส่ำนั้นแหละ เอา นมฮ้อน อยากใส่น้ำ สั่งนมฮ้อน สั่งอันของหวานนมฮ้อนเนาะ หังใส่น้ำแข็งเลยพี่น้องเอ้ย เออ แบบว่าบ่ให้มันฮ้อน โอเค นมฮ้อนใส่น้ำแข็งเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้าพี่น้อง ร้านขนมหวานร้านนี้กะ เฮาสองคนเอื้อยน้องกะเคยเป็นพนักงานขายเนาะ ร้านสวีทไทม์ เฮาสองเอื้อยน้องเคยเป็นพนักงานขายอยู่เยาวราชเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้เฮากะมาแวะมาชิมมาอุดหนุนเพิ่น <laughs> แซ่บๆ เลยพี่น้อง เมนูที่มะนาวมักก็คือ เมนูที่มะนาวมักก็คือ อันนี้เลยเนาะจ้ะ ถั่วแดงกับเฉาก๊วยชากังลาวเหนียวๆ เด้อจ้ะ นี่เมนูหลายๆ เด้อพี่น้อง
ก็ 30 เมนู
หลายเมนูแฮง มีแต่เมนูเป็นตากิน มีแต่เมนูแซ่บๆ ทั้งนั้นเลยอะ
รังนก
รังนกก็มี
เต้าทึง
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลายแฮง
เต้าฮวย
เออ มีทุกอย่างเลย
เต้า
แปะก๊วย นมสด นมฮ้อน นมเย็น มีเบิด บัวลอย บัวลอยก็เป็นไส้งาดำ
เต้าฮวยผลไม้จีน แซ่บได้แต่กินมากิน
บัวลอยนี่เป็นไส้งาดำหอมๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ เลย
บัวลอยนมร้อนจ้า แนะนำบัวลอยนมร้อน สิดึกๆ ประมาณ 3 ทุ่มขึ้นไปกินบัวลอยนมร้อน โอ้ อุ่นท้องแซ่บ ยามนอนพี่น้อง
มาลงมือกินพี่น้องบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง มาแวะอุดหนุนเจ้านายเก่า <laughs> ร้านอยู่หน้ามอมหิดลนะพี่น้อง เป็นร้านสวีทไทม์ขนมหวานนะพี่น้อง
สวีทไทม์เด้อพี่น้อง
สาขาหนึ่งเพิ่นก็มีสาขาอยู่เยาวราชนะจ๊ะพี่น้อง
มันก็จะเปิดทุกมื้อเนาะค่ะ มันก็จะเป็นตลาด เป็นเปิดยามช่วงบ่าย 3 ก็ตั้งร้านแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวีทไทม์
สาขาใหญ่เพิ่นอยู่เยาวราชเนาะ
สาขาใหญ่อยู่เยาวราชอยู่หน้าร้านทอง ร้านทองอีหยังสักอย่างแหละค่ะ ลืมละ
ติดใกล้ๆ กับร้านทองหยังว่า อันหยังเกาะ หัวเซ็งเฮงนั่นเด้
หน้าร้านทองห้วยเซ็งเฮง
มีร้านสวีทไทม์ร้านหนึ่งเนี่ย
มันสิมีร้านขนมหวานสองร้านอยู่เด้อพี่น้อง
ติดกัน
แต่มันสิมีชื่อว่าสวีทไทม์ มีแต่คนบ้านน้อยอยู่ในหั้นนะคะพี่น้อง มีแต่คนบ้านมะนาว บ้านชุมน้อย ชุมมะนาว
เจ้าเอ๋ยน้องนี่ก็เคยขายในหั้นมาแล้วพี่น้อง
เคยอยู่ในหั้นมาเกือบปีเนาะ แม่นเกือบ 2 ปีบ่ <coughs> ปีปลายเนาะ เพราะว่าเซ็งเม้งเทื่อหนึ่งเนาะ เขาอยู่เนาะ
แซ่บได้พี่น้อง ชาอันเฉาก๊วยน่ะสิเหนียวๆ หนึบๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เหนียว
เว้าภาษาจีนได้อยู่ประมาณ 10 กว่าคำ
ลืมหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนขายอยู่เยาวราชเว้าได้อยู่ แล้วตอนนี้มึนตึบแล้วบ่ได้ขาย
ฮ้องลูกค้า แล้วก็ฮ้องลูกค้าก็เว้าภาษาจีนได้ แล้วก็แนะนำซื้อขนมหวานในห้างก็พอได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ลืมไปแล้วพี่น้อง
คันอยู่ไปเฮิงสิเก่งอยู่นะ ตอนนี้ออกมาเฮิงแล้วมึนตึบลืมหมดทุกอย่าง
ฮ้องลูกค้าบ่ได้หยุดเลยพี่น้อง เชิญนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ขนมหวาน ข้าวแก้ว บัวลอย ปอเปี๊ยะ ลิ้นพันกัน อาญาไปตัวที่พี่ หาม่วนได้แหละ
มันม่วน มันม่วน
ม่วนค่ะพี่น้อง เลิกเวียก
ขายหลายบ่ว่าเนี่ย
ปิดห้างกะเนาะ ช่วงนั้นเฮาเฮ็ดเนาะ มันเศรษฐกิจมันยังลุ่มอยู่เนาะ บ่ทันมีโควิดเข้ามาเด้ บางทีก็ตี 1 เนาะพี่น้อง เพื่อเก็บห้านแล้ว ทีก็เที่ยงคืน คันแนมส่วนได้เป็นอันตรุษจีน สารทจีนแฮง ลูกค้าหลายเด้อพี่น้อง
ได้เพียงแน่ ได้หยังแน่กลับบ้าน
ฮะ ได้บกเกี้ย
ได้ขนมหวาน
เกี้ยนะลำไย
อันนี้ก็เป็นเฉาก๊วยถั่วแดง นมร้อนจ้า กลับบ้านไปกินมื้ออื่นเนาะจ้ะพี่น้อง อู้ พี่น้องงามแฮงนี้ มาอีกนะ มาถ่ายรูปดู ว้าย สวยงามจังเลยนะ
ถนนหรือว่าสะพานเนาะพี่น้อง หน้าตลาดหรือว่าหน้ามอเนาะ สวยงามแฮงเลยจ้ะพี่น้อง ตอนกลางคืนนะ แบบว่าไฟหลายหลายพี่น้องเอ๋ย งามแฮงเลยเนาะ เบิ่งตอนกลางคืนแบบนี้เนาะ ปกติมะนาวสิเห็นแต่ตอนกลางเว็น บัดนี้เห็นตอนกลางคืนงามงามพี่น้อง นี่ก็คือสิขึ้นรถเมล์เนาะพี่น้อง มะนาวก็หากะสิฮู้เด้อจ้ะพี่น้อง ว่ารถเมล์นี่มีบ่อนชาร์จแบตนำเนาะ ปกติมะนาวก็สิเห็นแต่รถทัวร์เวลานั่งกลับบ้านสิมีบ่อนชาร์จแบตมือถือเนาะพี่น้อง แต่อันนี้เป็นรถเมล์นะ หากะสิเห็นเนาะ บ่หรือว่ามะนาวหากะสังเกตบ่พี่น้อง เห็นเป็นบ่อนชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบไฮเทคเนาะพี่น้อง ไฮเทคแฮงคักแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย แบบแบตเบิดกลางทางก็บ่ต้องย้านเนาะพี่น้องว่าสิติดต่อไผบ่ได้เนาะ ขอเพียงแต่มีสายสากแบตเนาะพี่น้อง ก็เสียบเข้าไปเลยแบบคักแฮงเลยจ้ะ
ຮອດບ້ານ ອີ່ມແຮງ ອີ່ມຫຼໍ ອີ່ມນ້ຳມະພ້າວ
ອີ່ມນ້ຳມະພ້າວ. ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດເຮືອນຮອດຫ້ອງແລ້ວເນາະຈ້າ ບັດນີ້ກະຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ເດີຈ້າ. ກາບສະຫວັດດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເດີຈ້າ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງເດີຈ້າ. ບາຍບາຍເດີຈ້າ.